สร้างอาณาจักรความเฮงจากตำนานยูนิคอร์นจากเรื่องราวของคุณคมสันจากแฟลชเอ็กเพรสที่พูดสามคำติดกันว่าเฮงเฮงเฮงและความสำเร็จระดับยูนิคอร์นของเขาเราจะมาถอดรหัสกันว่าความเฮงมันสร้างขึ้นมากันได้ยังไงข้อที่หนึ่งเฮงที่มาจากวิสัยทัศน์และการเห็นโอกาสตาเหี่ยวเสาะหาขุมทรัพย์คุณคมสันไม่ใช่แค่เฮงลอยๆแต่เขาเห็นโอกาสการที่เขาไปเมืองจีนและเห็นโมเดลของธุรกิจขนส่งที่ถูกและเร็วนี่แหละคือการมองเห็นฮวงจุ้ยหรือชัยภูมิทางธุรกิจที่ใช่เหมือนนักธุรกิจฮวงจุ้ยที่ต้องมองหาทำเลดีๆพลังงานดีๆคุณคมสันเขาก็มองหาช่องว่างทางการตลาดที่ยังไม่มีใครทำได้ดีพอในเมืองไทยข้อสองเฮงที่มาจากพลังใจและการลงมือทำฮวงจุ้ยไม่ยอมแพ้คุณคมสันเป็นนักสู้ที่ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ตลอดเวลาเลยครับไม่ว่าจะโดนโกงหรือหักหลังของเสียหายหรือเจอคู่แข่งเล่นงานเขาก็ไม่เคยท้อถอยนี่คือฮวงจุ้ยของใจที่แข็งแกร่งที่สุดถ้าใจไม่เฮงต่อให้ทำเลดีแค่ไหนก็พังข้อสามเฮงที่มาจากความสัมพันธ์และการสร้างอาณาจักรฮวงจุ้ยผู้คนสร้างมิตรดีกว่าสร้างศัตรูคุณคมสันได้ใจจากกองทัพมดไม่ว่าจะเป็นทีมของวินมอเตอร์ไซค์รถบรรทุกหรือญาติพี่น้องที่มาช่วยกันด้วยใจล้วนๆนี่คือฮวงจุ้ยผู้คนที่แข็งแกร่งกว่าการใช้เงินซื้อการมี connection ดีๆมีคนที่จะพร้อมช่วยไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือซัพพลายเออร์หรือพันธมิตรคือพลังงานที่ดีในธุรกิจต่างจากฮวงจุ้ยแบบคนรวยที่ใช้ connection บนฟ้าหรือสายการบินในการจัดการคู่แข่งคุณคมสันใช้ connection บนดินหรือกองทัพมดซึ่งแสดงให้เห็นว่าฮวงจุ้ยความเฮงสามารถสร้างได้จากหลายๆระดับไม่จำเป็นต้องคนรวยเท่านั้นถึงจะมีสรุปนะครับความเฮงที่สร้างได้ไม่ใช่แค่รอโชคอาณาจักรความเฮงของคุณคมสันไม่ใช่เกิดจากแค่การวางของที่ถูกที่ถูกทางหรือการหาฤกษ์ยามที่ดีเพียงอย่างเดียวแต่มันมาจากวิสัยทัศน์ที่แหลมคมใจที่แกร่งไม่ยอมแพ้การลงมือทำอย่างบ้าคลั่งและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบตัวนี่แหละคือฮวงจุ้ยที่จับต้องได้ฮวงจุ้ยที่มาจากตัวเราและการกระทำของเราไม่ใช่สิ่งรอบตัวดังนั้นถ้าอยากจะเฮงเฮงเฮงแบบคุณคมสันลองสำรวจฮวงจุ้ยชีวิตและฮวงจุ้ยธุรกิจของคุณว่าพลังงานไหลเวียนดีหรือยังคุณพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรความเฮงของคุณหรือยังกดติดตามเราไว้นะครับคอมเมนต์ไว้นะครับว่าเฮงเฮงเฮงและคุณจะได้พบกับความเฮงอย่างแน่นอน